สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม i9 หลายๆคนโหลดไฟล์ WinRAR หรือว่า WinRAR มา แล้วไม่สามารถเปิดได้ จะต้องทำยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ เย่โอเคนะครับ ก็ตามที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราโหลดไฟล์ WinRAR หรือว่าหลายๆคนรู้จักกันในชื่อของ WinRAR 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 แล้วแต่ใครจะเรียกแล้วกัน แต่เอาประมาณว่าผมอ่านมันว่า WinRAR หรือว่า WinRAR แล้วกัน เนี่ยครับ สมมุติว่าจะเป็นอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมขอโทษอีกทีแล้วกัน ผมดันทะลึ่งดับเบิลคลิกไปแล้วก็ไปเปิดในไฟล์ที่ชื่อว่า AI ไปแล้ว เป็นอะไรนะ AI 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 นี่คือเนี่ยครับ ก็เรียกได้ว่ามันผิดตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่ตอนแรกที่ผมเตรียม ก็ไม่เป็นไรครับ ปกติก็คือไอ้ตัวนี้มันจะต้องเปิดเข้ามาแล้วก็ทำการแตกไฟล์ครับหลายๆคนก็อาจจะรู้เนาะ หรือว่าถ้าลองหลายๆคนไม่รู้ก็คือคลิกขวาแล้วมันจะมามี WinRAR มาให้เรา zip หรือว่าแตกไฟล์นั่นเอง ก็คล้ายๆกันกับนี้ครับ ก็คือมันจะเป็นคล้ายๆกันกับไฟล์ image แต่ถ้าลองเป็นไฟล์ zip นะครับ ถ้าลองเป็นตระกูล .zip นะครับ Windows 10 มันสามารถที่จะเปิดเข้าไปได้เลย เพราะฉะนั้นก็คือไม่เป็นไร มันเปิดเข้าได้เนี่ยครับ มันสามารถเปิดเข้ามาใช้ได้ แต่ถ้าลองเป็น WinRAR หรือว่า WinRAR นี่ก็คือมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ แล้วต้องแก้ปัญหาแบบไหน ง่ายๆเลยครับ ก็โหลดสิครับ ผมมาที่เว็บนี้เลยครับ ก็เป็น rarlab.com นั่นเอง แล้วผมก็เข้ามาที่เมนูดาวน์โหลด ผมก็จะโหลดตัวนี้มา เพราะว่าเครื่องผมเป็น 64 บิต 64 บิต ผมก็คลิกไปเลยที่ 64 บิต เป็นเวอร์ชัน5.40 นะครับ ก็เนี่ยครับผมก็เลือกเริ่มดาวน์โหลดกันเลยทีเดียว ก็รอจนมันเสร็จมันก็ไม่เยอะครับ เพราะว่ามันไม่กี่เมกเอง ผมเลือกเปิดเลยทันที อันนี้มันก็จะถามว่าคือ what do you want to allow is F to mark change your drive ก็คือเหมือนกับว่าเอ้ยมึงคุณแน่ใจจริงๆใช่ไหมว่าจะทำการเปลี่ยนแปลงมันอะไรประมาณอย่างเงี้ย ผมต้องไม่ต้องผมอะทุกคนต้องตอบ yes ไป ถ้าลองมาถามแบบนี้ ถ้าลองตอบ no ไปก็คือ มันจะไม่ติดตั้งให้คุณ อันนี้ก็คือคุณกด install โอเค กดติดตั้งมาแล้วก็คือเนี่ยครับ ก็คือคุณสามารถที่จะติ๊กเลือกได้หมดเลยนะครับ ให้มันทำพวก ISO อะไรก็ได้นะ ISO แต่ ISO นี่ก็คือเมื่อกี้ผมอย่างที่เห็นเนาะมันผมมีอีกโปรแกรมหนึ่งแล้วผมไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ ผมเอาแค่ default ที่มันให้มานี่แหละ แล้วผมให้มัน desktop โอ้ย desktop desktop add to desktop อันนี้ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ interface นี้ไม่ต้อง แล้วก็ start menu นี่ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ แต่ว่าติ๊กตัวนี้ไว้ create WinRAR Program Group สามารถก็คือตามนี้แหละ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันทั้งสิ้นกดโอเคเข้าไป เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็คือ มันบอกว่าตอนนี้ก็คือ has been successful ติดตั้งเสร็จแล้วอยู่ในโฟลเดอร์นี้ ก็ช่างมันก็ไม่ต้องอะไรก็กด done ไปเลย เสร็จแล้วครับเนี่ยครับ ที่มันขึ้นหน้านี้มาก็คือได้แล้ว ทีนี้เราก็ไปดูโฟลเดอร์เมื่อกี้ที่ผมคือ drive Z เป็นตัวนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้ WinZip เราเปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ แต่ Win นี้ยังไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นก็คือผมจะต้องคลิกขวา แล้วก็เลือก Open with ครับผม นี่ครับ ให้มันรู้จักกับตัวนี้ อ๋อไม่ดีกว่าเนาะ change เลยดีกว่า นี่ครับผมกด change แล้วก็คลิกตัวนี้ กดโอเคไป เพราะว่านี่ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจำไปเปิดใน Erase บ่อยๆ ก็ไม่ไหว ก็เนี่ยครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป คุณก็จะสามารถเปิดได้ทำการแตกไฟล์ได้ครับ เนี่ยครับ สมมุติว่าแตกไฟล์มีหรือยังเนี่ย ROM โอเค ยังไม่มีนะครับ ผมคลิกขวาครับ แล้วก็เลือก extract file extract to ROM smartphone เนี่ยครับก็สามารถที่จะแตกไฟล์ได้ทำอะไรได้ทุกอย่างแล้ว ก็นี่แหละครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะเปิดได้แล้วก็จะใช้งานพวกนี้ได้ แล้วคุณจะเอาไฟล์ในนี้ไปใช้งานเลยก็ได้ บางทีไม่ต้องแตกไฟล์ก็ได้ครับ สมมุติว่าคุณเข้ามาอย่างนี้แล้ว คุณต้องการที่จะเอาแค่นี้คุณกด Ctrl C แล้วคุณไปวางในไดรฟ์ Z เลย คุณก็สามารถทำได้เช่นกันนี่ครับ แต่เครื่องคุณต้องมีโปรแกรม WinRAR หรือว่า WinRAR เสียก่อน โอเค ก็เมื่อกี้ผมทำอะไรไปนะ เป็นตัวนี้เนาะ โอเค ผมลบไปแล้ว ผมดูก่อนนะว่าผมจะสามารถใช้โฟลเดอร์ไหนได้บ้าง อันนี้5 จิกเลยเหรอแม่เจ้า อันนี้เท่าไหร่เนี่ย โฟลเดอร์เปล่า ผมจะขอทำสักอย่างหนึ่งดีกว่า เอาตัวนี้ ผมตัวนี้ดีกว่า ผมจะขอแยกไฟล์ตัวนี้ให้มันเป็น2 part ความนี่นะครับ ก็คือเดี๋ยวดูที่ detail นะครับ สมมุติว่าถ้าลองหลายๆคนโหลดไฟล์มาจากอินเทอร์เน็ต หรือว่าเราจะไปโหลดถ้าลองโหลดมันจะเสียเวลาผมทำอย่างนี้แหละดีแล้ว เนี่ยครับ ตอนนี้ก็คือผม จะ zip ไฟล์นี้ เอ้ย ใช่ละเรียก zip ไฟล์ถูกแล้ว ก็คือผมจะรวมไฟล์เนี้ย ผมจะ เขาเรียกอะไรนะ บีบอัดไฟล์นี้ให้เป็น เนี่ยครับ นามสกุล .rar โดยที่ ผมจะกำหนดไซส์มัน อยู่ที่ 400เหรอ 32 เดี๋ยวนะ ผมกำหนดที่ อันนี้มันเป็นบิตเหรอ อ๋อ นี่ไง เป็นเมก มีเมกด้วย มัน 400 ใช่ไหมครับ ผมกำหนดไปที่ 250 เมก โอเค นี่ครับ คอยดูนะครับ มันจะเป็น 2 part ให้ผมจริงๆไหม เวลาเราโหลดไฟล์มาจากอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะไฟล์ไหนที่เป็นไฟล์ใหญ่ๆ แล้วเข้าไปฝากไว้ 2 part 3 part ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเกม หลายๆคนที่เป็นโหลดเกมมาอะไรเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วแตกไฟล์ไม่ได้ชอบมีปัญหา จริงๆก็คือถ้าเรามันอยู่โฟลเดอร์เดียวกัน คุณก็จะสามารถแตกมันได้อย่างปกติ แต่ถ้าลองมันอยู่แยกกัน หรือว่าชื่อมันเปลี่ยนอะไรเงี้ย มันจะถามหา บางครั้งเราต้อง ชักสังเกตมานิดนึงว่าอันไหนก่อน อันนี้หลังประมาณอย่างเงี้ย อันนี้ผมจะขอ คัดไปเลยนะครับ ใช้เป็น Ctrl X เลย แล้วผมมาวางที่ new folder เพราะ new folder เมื่อกี้ผมเห็นแล้วว่ามันไม่มีอะไร เนี่ยครับ ผมวางแล้วทีนี้ผมต้องการที่จะแตกมัน ต้องการที่จะแตกไฟล์นี้ ผมคลิกนะครับ แล้วก็เลือก extract to เนี่ยครับ ปึ๊บ มันจะได้โฟลเดอร์มา ซึ่งไฟล์เราจะอยู่ในโฟลเดอร์ อันนี้ครบเลยไหม อ๋อ อันนี้ครบเลย แสดงว่าไม่มีปัญหา แต่ถ้าลองว่า สมมุติว่า อันนี้ผมจะสมมุติอีกแล้วนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติบ่อยจังเลย สมมุติว่านี่เลย ผมไม่ได้ใส่ให้มันเป็น part 2 แล้วผมเปลี่ยนชื่อมันไปเลย 999 เป็นอะไรกับเลขนี้นักหนา เนี่ยครับ ผมเลือก extract to วิธีใช้ โปรแกรมไฟล์ โปรแกรมแปลงไฟล์ Format Factory นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวพอดูนะฮะคอยดูนะครับ มันจะได้ไหม เนี่ยครับ ก็คือพอมาถึงปุ๊บ แล้วมันงง มันบอกว่ามันมี part 2นะ แต่มันดันไม่รู้จักว่า part 2มันอยู่ที่ไหน เพราะว่าตอนนี้ชื่อมันถูกเปลี่ยนไปแล้ว นี่แหละครับวิธี เวลาคุณดาวน์โหลดมาคุณต้องสังเกตดีๆว่ามันตัวไหนก่อนตัวไหนหลัง จริงๆ ถ้าลองคุณดาวน์โหลดมา คุณเลือกผิดเนี้ย Open มาปุ๊บ มันก็จะไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าลองมันอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกัน คุณสามารถที่จะลองได้ทุกไฟล์ มี 9 ไฟล์ คุณก็ลองได้ครบ 9 ไฟล์ แต่ถ้าลองมันใช่ก็คือ อ้าว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้คือผมยังไม่ได้โอเคเนี่ย ผมโอเค ปุ๊บ มันก็บอกว่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือคุณต้องแม่นนะว่ามันอยู่ที่ไหน ขอโทษด้วย เนี่ยครับ ถ้าลองตอบถูกไปปุ๊บ โอเค ปั๊บ เอามาต่อไหมเนี่ย โค้ช แสดงว่ามันไม่ได้ นั่นเห็นไหมล่ะ ก็แสดงว่าตอนแรกที่แตกไฟล์ครับ คุณต้อง คุณต้องแม่นว่าอันไหนต่อจากอันไหน ไม่ฉะนั้นก็คือจะเหมือนเมื่อกี้ครับ ก็คือมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย มันไม่สามารถที่จะแตกไฟล์ต่อได้ และที่สำคัญก็คือไฟล์นั้นจะกลายเป็นไฟล์เสียไปทันที ดังนั้นก็จะประมาณนี้แหละครับ วิธีการใช้ โปรแกรม WinRAR หรือว่า WinRAR ที่หลายๆ คนรู้จักกันเนาะ ก็เรียกได้ว่าก็ไม่ได้ยากอะไร แต่เพียงแต่มันเป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆสำหรับ การบีบอัดไฟล์ เพราะว่าบางครั้ง บางเว็บที่ฝากไฟล์เงี้ย ฝากได้ไม่เกินไฟล์ละ200ฝากได้ไม่เกินไฟล์ละ100อะไรเงี้ยก็จำเป็นที่จะต้อง ให้มันได้พอดียิ่งเกมบางเกมไหนที่เป็นแผ่น CD ก็โอเคครับ700 กว่าเมกก็7 part ก็จบ แต่ถ้าลองมันเป็น CD นี่สิครับ 400 4 จิกะไบต์ก็4 4 4 4 40 part โหลดกันตาแฉะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้โหลดบิตดีกว่า โอ้ย ไม่เกี่ยวละ เดี๋ยวถ้าลองใครสงสัยโหลดบิตก็ถามได้กันนะถามได้นะครับ ผมมีเว็บในตำนานที่จะแนะนำให้ทุกทุกท่านรู้จัก แต่ว่าก็น่าจะ donate ประมาณ 300 ถึงจะได้เข้าเป็นสมาชิก เพราะว่าตอนนี้เขาปิดรับสมาชิกไปแล้วเรียบร้อย ใครสนใจก็ค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ให้นะ แต่ก็ชี้โพงไปนิดนึง โอเค ใครที่มีปัญหานะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกไปก็นี่แหละวิธีแก้ปัญหาง่ายๆ อ้อ สำหรับเจ้าไฟล์ WinRAR นี่ก็คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ password ก็ได้ มันเป็น demo ก็ใช้ได้ตลอด เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีปัญหาครับในเรื่องนี้ เดี๋ยวนะ มันมีตัวไหนไหมอ่ะ อ๋อ ไม่งั้นผมสร้างมาใหม่ก็ได้เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมสร้างมาแล้ว นี่ครับ ปกติ double click ขึ้นมานะครับ ไหนอ่ะ อ๋อ เนี่ย มันไม่มี มันไม่ให้เราใส่ลายทรงลายเส้นอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็คือคุณใช้ได้ไปเรื่อยๆครับ ก็คือฟรี ฟรี โอเค ใครมีปัญหาก็เหมือนเดิม ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เพื่อนๆทุกคน ก็เหมือนกับถือซะว่าผมเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง ถึงแม้ว่าเราไม่รู้จักกัน แต่ว่าผมก็อยากแบ่งปัน บ๊ายบายครับผม